สวัสดีค่ะ หมอสุนิสาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ก็จะขอแชร์ประสบการณ์การใช้เครื่อง Propofol TCI ได้มีโอกาสใช้มากตอนที่อยู่อัมสเตอร์ดัม เพราะว่าได้ทำคนไข้ outpatient แล้วก็ เคสทั่ว ๆ ไป ที่นู้นเนี่ยเขาจะใช้ ในเคส ortho กับเคส outpatient เนี่ยประมาณ 70%ของเคสเลยที่จะทำเป็น TIVA แล้วก็ใช้เครื่อง Propofol TCI drip คู่กับ remifentanil ก็ค่อนข้างประทับใจทีเดียว เพราะว่าคนไข้จะตื่นเร็ว แล้วก็ไม่มี nausea vomiting มากนักนะคะ พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ ก็ได้มีโอกาสได้ใช้เครื่องที่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็ เราก็ใช้ตั้งแต่ light sedation จนถึงกระทั่งทำ general anesthesia โดยใช้ TIVA เทคนิคนะคะ ถึงเราไม่มี remifentanil เนี่ยก็คือใช้ร่วมกับ opioid ได้ ในกรณีที่เป็นทำ sedation เนี่ยก็แนะนำว่าเราควรจะมอนิเตอร์การหายใจคนไข้นิดนึง โดยต่อกับสายที่เราให้อุปกรณ์ออกซิเจนเนี่ยเข้ากับ เครื่อง end-tidal CO2 นะคะ เราก็จะดูแค่ว่าคนไข้หายใจสักกี่ครั้งต่อนาที แล้วก็ tidal volume เนี่ยได้เยอะพอไหม นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งว่าเราไม่ sedate หนักเกินไป ก็จะง่ายมากเลยการปรับก็แค่ปรับปุ่มในเครื่องนะคะ การใช้ sedation เนี่ยก็จะ ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยที่เราแบบอาจจะต้องใช้เฟนตานิลหรือใช้ Dormicum นะคะ ส่วน general anesthesia เนี่ยก็ เนื่องจากเราไม่มีremifentanil ก็ส่วนใหญ่จะเลือกใช้ในกรณีที่เราไม่อยากให้มี nausea vomiting เยอะ อย่างเช่นเคสมัดฟันอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ แต่พอยที่อยากจะเตือนก็คือว่าตอนช่วงที่จะเสร็จอะค่ะเราก็ต้อง titrate มันลงเหมือนกัน เหมือนกับการใช้ inhalation ที่เราต้องหา titrate ว่า ต้องลดยาประมาณไหนและเมื่อไหร่ถึงจะตื่นดี แต่พอคนไข้ตื่นจาก TIVA โดย propofol แล้วเนี่ยก็มักจะตื่นปิ๊ง ก็ที่ฝากไว้ก็มีแค่นี้ค่ะ